โอเคค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงกันวันนี้เนาะ
ครับผม
ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อของคริสเตียนกับแนวคิดที่เรียกว่าไซโอนิสต์ค่ะ แล้วก็การเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิว
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่คุยกันเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็วันนี้เรามีข้อมูลหลักมาจากบทความเรื่อง คริสเตียนไซออนิสต์การตีความความเชื่อกับธรรมเนียมยิวนะครับ เขียนโดย The Vigilant Shepherd
อ๋อค่ะ
คือบทความนี้เขาเขียนขึ้นหลังจากมีข่าวการเสียชีวิตของนักเคลื่อนไหวการเมืองคนหนึ่งในอเมริกา ที่เป็นสายอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
แล้วผู้เขียนเขาก็พบว่าคนนี้มีความเชื่อแบบคริสเตียนไซออนิสต์ซึ่งเป็นแนวคิดที่แบบว่ามีพลังมากในอเมริกา แล้วก็มีอิทธิพลมาถึงคริสเตียนไทยบางกลุ่มด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ไม่ใช่จะมาตัดสินเนาะว่าใครถูกใครผิด
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เหมือนอยากชวนมาทำความเข้าใจมุมมองต่างๆ กันมากกว่าว่า เอ๊ะทำไมเขาคิดแบบนี้ แล้วแก่นมันคืออะไรทำไมถึงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน
ใช่ครับ เพื่อให้เราได้คิดได้ไตร่ตรองถึงความเชื่อของตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่เลยค่ะ งั้นคำถามแรกเลยที่บทความนี้จุดประเด็นขึ้นมาก็คือว่า การที่คริสเตียนบางกลุ่มเนี่ยเขารู้สึกผูกพันแล้วก็นำธรรมเนียมปฏิบัติของชาวยิวเข้ามาในความเชื่อของตัวเอง
ครับ
มันเหมาะสมไหมอะไรทำนองนี้ ซึ่งก็มีมุมมองต่างกันไปเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็การทำความเข้าใจเหตุผลของแต่ละฝ่ายเนี่ย ผมว่าสำคัญนะ
ค่ะ
เพื่อเราจะเคารพความแตกต่างได้ แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าใจความเชื่อของเราเองชัดขึ้นด้วย มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วย แล้วก็กลุ่มที่เห็นต่างออกไปครับ
งั้นเราลองมาดูฝั่งที่เขารู้สึกเชื่อมโยงก่อนไหมคะ ว่าเขามีเหตุผลอะไรบ้าง
ได้ครับ
อย่างแรกเลยที่เขามองก็คือ เรื่องรากเหง้า คือศาสนาคริสต์เนี่ยมีรากมาจากศาสนายิวใช่ไหมคะ
ครับ พระเยซูสาวกยุคแรกก็เป็นชาวยิวทั้งนั้น
ใช่ค่ะ การเข้าใจธรรมเนียมวัฒนธรรมยิวก็เลยเหมือนช่วยให้เข้าใจบริบทพระคัมภีร์ได้ลึกขึ้น เหมือนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นอะไรทำนองนั้น
อืม ครับ อันนี้น่าสนใจ อีกประเด็นที่เขายกมาก็คือเรื่องความต่อเนื่องของพันธสัญญา
ความต่อเนื่องยังไงคะ
คือเขามองว่าพวกเทศกาลเดิมๆของยิวในพันธสัญญาเดิมอย่างเช่นตัสกา หรือเทศกาลเพิงภาคอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ถูกยกเลิกไปซะทีเดียว แต่เหมือนเป็นเงาที่ชี้มาหาความจริง ซึ่งก็คือพระเยซู
อ๋อ เหมือนที่เปาโลเขียนในโคโลสี
ใช่ครับ โคโลสีบทที่ 2 ข้อ 16ถึง17 การศึกษาธรรมเนียมพวกนี้ก็เลยเหมือนการเรียนรู้แผนการของพระเจ้าที่ค่อยๆ เปิดเผยออกมาครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกจุดที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่เรียกว่าคริสเตียนไซโอนิสต์กับเมสยานิกยิว
ครับ กลุ่มยิวที่เชื่อพระเยซู
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เขาจะเน้นเรื่องความเชื่อในการฟื้นฟูอิสราเอลตามคำพยากรณ์มากๆ
ครับผม
เขามองว่าการตั้งประเทศอิสราเอลสมัยใหม่ ปี 1948 เนี่ยเป็นการเริ่มต้นของการที่คำพยากรณ์สำเร็จ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสัญญาณว่าพระคริสต์ใกล้จะกลับมาครั้งที่สองแล้ว การติดตามธรรมเนียมยิว หรือการให้ความสำคัญกับประเทศอิสราเอลก็เลยเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งสำหรับพวกเขา
ครับ นั่นคือมุมมองฝั่งที่สนับสนุนเนาะ แต่ทีนี้ในทางกลับกันเนี่ย คริสเตียนส่วนใหญ่ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็จะมองว่าการไปยึดถือธรรมเนียมยิวอย่างเคร่งครัดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็น หรืออาจจะไม่เหมาะสมด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอคะทำไมล่ะคะ
เหตุผลหลักๆ เลยก็คือ ความเชื่อเรื่องพันธสัญญาใหม่ในพระเยซูคริสต์ครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่ามาแทนที่พันธสัญญาเดิมที่ให้ผ่านโมเสสไปแล้ว ผู้กฎเกณฑ์ พิธีกรรม เทศกาลต่างๆ เนี่ยถือว่าสำเร็จสมบูรณ์ในพระคริสต์แล้ว
ค่ะ
ตามที่พระธรรมฮีบรูบทที่ 8 ข้อ 13 พูดไว้ว่า พันธสัญญาแรกนั้นเก่าแล้วกำลังจะเสื่อมสูญไป
อ๋อ เข้าใจค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องเสรีภาพในพระคริสต์อีกใช่ไหมคะ ที่เปาโลเน้นมาก
พระคริสต์ทำสำเร็จแล้ว เหมือนพยายามทำในสิ่งที่ไม่ต้องทำแล้วอะไรแบบนั้นครับ
ๆ อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วก็มีประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วนักวิชาการหลายคนให้ความสำคัญมาก คือเรื่องความแตกต่างกันมากๆเลยนะ ระหว่างชนชาติอิสราเอลที่เราอ่านเจอในพระคัมภีร์
ค่ะ
กับประเทศอิสราเอลที่เป็นรัฐชาติสมัยใหม่ในปัจจุบัน
อ๋อ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
คือการเอาสองสิ่งนี้มาผูกกันโดยตรงเนี่ยเขาเตือนว่าอาจจะนำไปสู่การตีความพระคัมภีร์ที่ผิดเพี้ยนได้ หรืออาจจะมีนัยยะทางการเมืองที่ไม่ถูกต้องเข้ามาปน
อืม
มุมมองนี้เขามองว่าอิสราเอลของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่เนี่ยหมายถึงชุมชนของผู้เชื่อทั้งหมด คือทั้งยิวและคนต่างชาติที่เข้ามาเชื่อในพระเยซู
อ๋อ เหมือนที่กาลาเทียพูดว่าในพระคริสต์ไม่มีความแตกต่าง
ใช่ครับ กาลาเทีย 3:28-29 ประมาณนั้นเลย ซึ่งแนวคิดนี้มันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า ศาสนานิศาสตร์การแทนที่หรือ replacement theology
เคยได้ยินค่ะ
ครับ บางทีก็เรียกว่า supersessionism เป็นมุมมองที่มีมานานในคริสตจักร ที่เชื่อว่าเพราะชนชาติอิสราเอลโดยรวมปฏิเสธพระเยซูในฐานะพระเมสสิยา
ค่ะ
คริสตจักรซึ่งก็คือกลุ่มผู้เชื่อทั้งยิวและต่างชาติเนี่ยก็เลยเข้ามาเป็นศูนย์กลางในแผนการของพระเจ้า แทนที่บทบาทเดิมของชนชาติอิสราเอล
อ๋อ แล้วเพราะสัญญาต่างๆ ก็สำเร็จในคริสตจักรแทน
ใช่ครับ เป็นการสำเร็จฝ่ายจิตวิญญาณในคริสตจักร
โห ฟังดูมีเหตุผลหนักแน่นทั้งสองฝั่งเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
บทความเขาสรุปตรงนี้น่าสนใจดีค่ะ เขาบอกว่าบางทีสิ่งสำคัญอาจจะอยู่ที่การแยกแยะระหว่าง การศึกษาเพื่อเข้าใจรากเหง้าบริบท
ครับ
กับการนำธรรมเนียมที่อาจจะสำเร็จไปแล้วในพระคริสต์กลับมาปฏิบัติเหมือนเป็นข้อบังคับอีกครั้ง
ใช่ครับ การแยกแยะตรงนี้สำคัญมาก
ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูฝั่งที่เชื่อในการเชื่อมโยง โดยเฉพาะกลุ่มคริสเตียนไซโอนิสต์กับเมสเซียนิกยิวเนี่ยเขาเห็นหลักฐานอะไรในพระคัมภีร์มาสนับสนุนแนวคิดเขาบ้างคะ
ครับ เขาก็มีหลักฐานที่เขายึดถือนะ หัวใจสำคัญของเขาเลยคือ การตีความพระคัมภีร์ตามตัวอักษร หรือ literal interpretation
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นรากฐานของระบบศาสนศาสตร์ที่เรียกว่า dispensationalism
Dispensationalism.
ครับ ระบบนี้จะมองว่าพระเจ้ามีแผนการที่แยกต่างหากกันสำหรับชนชาติอิสราเอลที่เป็นเชื้อชาติ กับสำหรับคริสตจักร
อ๋อ มีสองแผนคู่ขนานกันไป
ประมาณนั้นครับ เขาก็เลยมองหาคำพยากรณ์ที่เกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลโดยตรง แล้วก็ตีความว่าจะต้องสำเร็จตามตัวอักษรจริง
มีตัวอย่างไหมคะว่าเขาอ้างข้อไหนบ้าง
ๆ มีครับที่เจอบ่อยๆ นะ อย่างแรกเลยคือเรื่อง การรวบรวมผลไพร่ที่กระจัดกระจายไปให้กลับมาที่แผ่นดินอิสราเอล
อ๋อ ที่กระจัดกระจายไปนานๆ
ใช่ครับ เขาจะชี้ไปที่เอเสเคียลบทที่ 37
นิมิตกระดูกแห้ง
ใช่เลย นิมิตหุบเขกระดูกแห้งที่พระเจ้าทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาก็มองว่านี่คือภาพของการฟื้นคืนชาติอิสราเอลในปี 1948 หลังจากที่ดูเหมือนตายไปนาน
โห เชื่อมโยงแบบนี้เลย
ครับ หรืออย่างในอิสยาห์บทที่ 11 ที่พูดถึงพระเจ้าจะยื่นพระหัตถ์ครั้งที่สองเพื่อรวบรวมคนอิสราเอลที่เหลือกลับมา
ครั้งที่สอง
ใช่ เขาตีความว่าไม่ใช่แค่การกลับมาจากบาบิโลนครั้งแรก แต่เป็นการกลับมาครั้งสุดท้ายในยุคเรานี่แหละ จากทั่วโลกเลย
แล้วก็มีเยเรมีบทที่ 23 อีก ที่บอกว่าการรวบรวมครั้งสุดท้ายนี้จะยิ่งใหญ่กว่าการออกจากอียิปต์ซะอีก
ถูกต้องครับ เขาก็มองว่ามันสอดคล้องกับการที่ชาวยิวกลับมาจากทั่วทุกมุมโลก มาที่รัฐอิสราเอลในปัจจุบันนี้
น่าสนใจค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องการรวมพล
มีครับ อีกเรื่องคือคำพยากรณ์เรื่องแผ่นดินที่จะกลับมาอุดมสมบูรณ์
อ๋อ ที่บอกว่าทะเลทรายจะเขียวชอุ่ม
ใช่ครับ อย่างในเอเสเคียลบทที่ 36 ที่บอกว่าแผ่นดินที่เคยรกร้างว่างเปล่า จะถูกไถวาน แล้วกลับกลายเป็นเหมือนสวนเอเดน
ค่ะ
เขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับการพัฒนาการเกษตร เทคโนโลยีของประเทศอิสราเอลสมัยใหม่ ที่เปลี่ยนทะเลทรายให้เพาะปลูกได้จริง
อ๋อ อันนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ
ๆ ครับผม อีกเรื่องก็คือกรุงเยรูซาเล็มครับ
เยรูซาเล็ม
ในลูกาบทที่ 21 ข้อ 24 พระเยซูตรัสว่ากรุงเยรูซาเล็มจะถูกคนต่างชาติเหยียบย่ำจนกว่าเวลาของคนต่างชาติจะครบถ้วน
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
กลุ่มคริสเตียนไซโอนิสต์ก็ตีความว่าเวลานี้มันสิ้นสุดลงแล้วในปี 1967
ปี 1967 ตอนสงคราม 6 วัน
ใช่ครับ ตอนที่อิสราเอลยึดเยรูซาเล็มตะวันออกคืนมาได้ทำให้เยรูซาเล็มกลับมาอยู่ใต้การปกครองของยิวอีกครั้ง อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเขาเลย
โห นี่ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องบทบาทต่อเนื่องของอิสราเอลในแผนการของพระเจ้า
บทบาทต่อเนื่อง
ใช่ครับ เขาจะเน้นพระธรรมโรมบทที่9ถึง11 มาก
อ๋อ ที่เปาโลพูดถึงอิสราเอล
ๆ ครับ เปาโลอธิบายว่าถึงแม้คนอิสราเอลส่วนใหญ่จะยังไม่เชื่อพระเยซู แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งชนชาติที่พระองค์เลือกสรรไว้
ค่ะ
แล้วเปาโลก็สรุปในบทที่ 11 ข้อ 26 ว่า และในที่สุดคนอิสราเอลทั้งปวงก็จะได้รับความรอด
อื
และข้อ 29 ก็บอกว่า เพราะว่าของประทานและการทรงเรียกของพระเจ้า นั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ก็เลยตีความว่าพระเจ้ายังมีแผนสำหรับชนชาติอิสราเอลโดยเฉพาะ
ใช่ครับ การรวมตัวเป็นชาติอีกครั้ง ก็เลยเป็นขั้นตอนที่จำเป็น ก่อนที่จะเกิดการกลับใจครั้งใหญ่ในอนาคตตามคำพยากรณ์
เข้าใจมุมมองเขามากขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่านี่คือการตีความแบบหนึ่ง
ถูกต้องครับ เป็นการตีความแบบ dispensationalism ที่อ่านพระคัมภีร์ตามตัวอักษรเป็นหลัก ซึ่งมันต่างจากมุมมองของคริสเตียนอีกกลุ่มใหญ่ที่เชื่อเรื่อง replacement theology
ที่มองว่าสำเร็จฝ่ายจิตวิญญาณในคริสตจักรไปแล้ว
ใช่ครับ ไม่ได้หมายถึงรัฐชาติอิสราเอลในปัจจุบันโดยตรง
ทีนี้ประเด็นเรื่องความแตกต่างระหว่างอิสราเอลในพระคัมภีร์กับรัฐอิสราเอลปัจจุบันเนี่ย ขยายความอีกนิดได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
ได้ครับ บทความเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างชัดๆ อยู่ 4 มิติเลยนะ เพื่อจะบอกว่าการเอาสองอย่างนี้มาปนกันมันอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ ธรรมชาติของความเป็นรัฐครับ อิสราเอลในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยถูกวางไว้ให้เป็นระบอบเทวาธิปไตย หรือ theocracy
ปกครองโดยพระเจ้า
ใช่ครับ ปกครองโดยพระเจ้าผ่านกฎบัญญัติของโมเสสการนมัสการ แต่รัฐอิสราเอลปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐประชาธิปไตยแบบรัฐสภา
ค่ะ
แล้วก็เป็นรัฐฆราวาสหรือ secular state คือแยกศาสนาออกจากการปกครอง ถึงจะให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์ยิว แต่ก็ไม่ได้ปกครองด้วยกฎของพระเจ้าโดยตรงครับ
อ๋อ ข้อนี้ชัดเจนค่ะ แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
ข้อ 2 คือองค์ประกอบของประชากรก็ต่างกันเยอะครับ
ต่างกันยังไงคะ
อิสราเอลในอุดมคติของพระคัมภีร์คือลูกหลาน 12 เผ่าที่อยู่ในพันธสัญญาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ประชากรของรัฐอิสราเอลปัจจุบันนี่หลากหลายมาก มีทั้งชาวยิวหลายกลุ่ม ซึ่งบางกลุ่มก็อาจจะไม่ได้เชื่อพระเจ้าเลย เป็น atheist agnostic ก็มี
อ๋อ จริงด้วย
และก็ยังมีพลเมืองที่ไม่ใช่ยิวอีกเยอะมาก อย่างชาวอาหรับที่เป็นมุสลิม หรือคริสเตียนเนี่ยมีมากกว่า 20%ของประชากรทั้งหมดเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ยังมีกลุ่มอื่นอีกเช่นชาวดรูส ดังนั้นการเป็นพลเมืองอิสราเอลปัจจุบัน ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาเดิมโดยอัตโนมัติ
เข้าใจค่ะ ชัดเจนมาก ข้อ 3 คืออะไรคะ
ข้อ 3 คือ สถานะทางจิตวิญญาณครับ ถ้ามองจากมุมคริสเตียนนะ อิสราเอลในพระคัมภีร์เนี่ยถูกเรียกมาเพื่อมีความสัมพันธ์ในพันธสัญญากับพระเจ้า
ค่ะ
แต่สถานการณ์ปัจจุบันคือประชาชนส่วนใหญ่ในรัฐอิสราเอลก็ยังคงไม่ยอมรับว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา ซึ่งนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในมุมมองพันธสัญญาใหม่
อ๋อ ที่เปาโลพูดว่าเขาสะดุดเพราะความไม่เชื่อ
ประมาณนั้นครับ
แล้วข้อสุดท้ายข้อ 4 ล่ะคะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยแหละครับ คือบทบาทในแผนการของพระเจ้า ซึ่งเป็นจุดที่มุมมองศาสนศาสตร์เห็นต่างกันชัดเจนเลย
ต่างกันยังไงคะ
มุมมองแบบศาสนศาสตร์การแทนที่หรือ replacement theology เนี่ยจะบอกว่าบทบาทพิเศษของชนชาติอิสราเอลมันสำเร็จไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถูกส่งต่อให้คริสตจักร ซึ่งเป็นอิสราเอลฝ่ายจิตวิญญาณไปแล้ว ดังนั้นรัฐอิสราเอลปัจจุบันก็เป็นแค่รัฐชาติหนึ่งเหมือนประเทศอื่น ไม่ได้มีความสำคัญทางคำพยากรณ์เป็นพิเศษ
อ่าฮะ แล้วอีกมุมมองล่ะคะ
ส่วนมุมมองแบบ dispensationalism ของกลุ่มคริสเตียนไซออนิสต์แม้จะยอมรับความแตกต่างที่ว่ามาทั้งหมดนะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยังเชื่อว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชนชาติอิสราเอลหรือ ethnic Israel แยกต่างหากจากคริสตจักร
อ๋อ ยังไงก็มีแผนสำหรับไทยิว
ใช่ครับ การก่อตั้งรัฐอิสราเอลสมัยใหม่ แม้จะเป็นรัฐฆราวาสก็ยังถือเป็นการสำเร็จตามคำพยากรณ์ เป็นการเตรียมการเพื่อรวบรวมคนยิวกลับมาก่อนที่จะมีการกลับใจครั้งใหญ่ในอนาคตตามโรมบทที่ 11
โห ตรงนี้คือจุดตัดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ดังนั้นการจะพูดง่ายๆว่าประเทศอิสราเอลปัจจุบันคือชนชาติอิสราเอลของพระเจ้าในพระคัมภีร์ มันก็อาจจะ มองข้ามความซับซ้อนตรงนี้ไปเยอะ
ค่ะ คำถามจริง ๆ อาจจะไม่ใช่ว่าเหมือนกันไหมแต่อาจจะเป็นว่ารัฐอิสราเอลสมัยใหม่เนี่ยยังมีบทบาทพิเศษตามคำพยากรณ์อยู่หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งคำตอบก็ขึ้นอยู่กับ
กรอบศาสนาเทศที่แต่ละคนยึดถือครับผม
ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมล่ะทำไมแนวคิดคริสเตียนไซโอนิสต์ที่ผูกพันกับรัฐอิสราเอลปัจจุบัน แล้วก็ตีความพระคัมภีร์แบบนี้ ถึงได้มีอิทธิพลมากขนาดนั้นคะ โดยเฉพาะในอเมริกา
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก บทความให้ข้อสังเกตไว้หลายอย่างเลยครับ ปัจจัยแรกน่าจะเป็นเพราะระบบศาสนาเทศแบบ dispensationalism ที่เป็นฐานคิดเนี่ย มันค่อนข้าง เข้าใจง่ายแล้วก็น่าตื่นเต้น
เข้าใจง่ายยังไงคะ
คือพอถูกทำให้แพร่หลายผ่านหนังสืออย่าง Scofield Reference Bible เนี่ย มันให้ภาพแผนที่ยุคสุดท้ายที่ชัดเจนมาก มีลำดับเหตุการณ์เลยนะ
อ๋อ เป็น step step
ใช่ครับ อิสราเอลกลับมาสร้างพระวิหาร สงครามอาร์มาเกดดน พระคริสต์กลับมา อะไรแบบนี้ มันทำให้ผู้เชื่อรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษสุดๆ กำลังเห็นคำพยากรณ์เกิดขึ้นจริงตรงหน้าเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ปัจจุบันได้โดยตรงเลย นี่น่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดเลยไหมคะ
ผมว่าใช่เลยครับ มันเปลี่ยนข่าวต่างประเทศที่ดูไกลตัว ให้กลายเป็นการติดตามแผนการพระเจ้าแบบเรียลไทม์
ค่ะ
พอมีเหตุการณ์อย่างปี 1948 ที่ตั้งประเทศอิสราเอล หรือปี 1967 ที่ยึดเยรูซาเล็มได้จริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันก็ถูกมองว่า super sign สัญญาณใหญ่ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยทำให้ความเชื่อนี้ดูมีน้ำหนักน่าเชื่อถือมาก
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ปัจจัยที่ 3 คือการมีผู้นำและสื่อที่แข็งแกร่ง
อ๋อ คนดัง
ใช่ครับ มีนักเทศน์ดัง ๆ ในอเมริกาเยอะเลย อย่างจอห์นแฮกี้ที่ตั้งองค์กร CUFI หรือ Christian United for Israel เนี่ย เป็นกลุ่มล็อบบี้ที่ทรงอิทธิพลมาก
ค่ะ
หรือแพทโรเบิร์ตสัน พวกนี้เขามีเครือข่ายทีวี มีผู้ติดตามมหาศาล สื่อสารแนวคิดนี้ได้ส่งพลังมาก
แล้วก็มีหนังสือดัง ๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่าง Left Behind
ใช่เลยครับ หนังสืออย่าง The Late Great Planet Earth ในอดีต หรือนิยายชุด Left Behind ที่ขายดีถล่มทลาย ก็ช่วยเผยแพร่แนวคิดเรื่องยุคสุดท้าย บทบาทอิสราเอลในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย น่าตื่นเต้น
สุดท้ายปัจจัยที่ 4 คืออะไรคะ
ปัจจัยสุดท้ายที่บทความชี้ คือการที่แนวคิดนี้มันสอดคล้องกับแนวคิดทางการเมืองและวัฒนธรรมบางอย่าง โดยเฉพาะในอเมริกา
อ๋อ เชื่อมโยงกับการเมือง
ครับ การสนับสนุนอิสราเอลมักจะผูกกับฝ่ายการเมืองอนุรักษ์นิยม มองว่าอิสราเอลเป็นพันธมิตรสำคัญในตะวันออกกลาง เป็นเหมือนด่านหน้าของประชาธิปไตย คุณค่าตะวันตก
ค่ะ
แล้วมันก็ให้กรอบคิดแบบธรรมะปะทะอธรรมที่ชัดเจนดี ซึ่งอาจจะดึงดูดใจในโลกที่มันวุ่นวายสับสนแบบนี้ครับ
สรุปก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องหลักข้อเชื่ออย่างเดียวเนอะ
เจนกับผู้เชื่อ
ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่
ใช่ครับ รู้สึกว่าไม่ได้เป็นแค่คนดู แต่เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ความรอดตามความเชื่อของเขา
ฟังแล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมีอิทธิพลมากขนาดนั้น ทีนี้ในตอนท้ายของบทความเขาก็ให้หลักการที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคริสเตียนทุกคนไม่ว่าจะเชื่อแนวไหนก็ตาม เพื่อใช้เฝ้าระวังความเชื่อตัวเอง ไม่ให้เผลอตกขอบไป มีอะไรบ้างคะ
ครับ มีหลักการสำคัญสำคัญที่น่าจะช่วยให้เราตรวจสอบตัวเองได้อยู่ 6 ข้อครับผม
ค่ะ
ข้อแรกคือ ให้พระเยซูคริสต์และข่าวประเสริฐเป็นศูนย์กลางเสมอ
อันนี้สำคัญสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าคำสอนไหนจะน่าสนใจแค่ไหนต้องถามเสมอว่า มันชี้กลับไปที่พระเยซู การสิ้นพระชนม์การฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์หรือเปล่า เหมือนที่เปาโลบอกใน1โครินธ์ 2.2 ว่า เขาตั้งใจจะไม่รู้อะไรอื่นนอกจากเรื่องพระเยซูคริสต์ผู้ถูกตรึงที่กางเขน
ค่ะ ข้อ2ล่ะคะ
ข้อ 2 คือ ยึดมั่นในพระวจนะทั้งเล่มไม่ใช่แค่บางข้อ
อ๋อ ห้ามดึงมาแค่ข้อที่ชอบ
ใช่ครับ อันตรายคือการดึงบางข้อออกจากบริบทมาสนับสนุนความคิดตัวเอง ต้องพยายามเข้าใจภาพรวมทั้งหมด ให้พระคัมภีร์ตีความพระคัมภีร์เอง ตามที่ 2 ทิโมธี 3.16 บอกว่า พระคัมภีร์ทุกตอนมีประโยชน์
ค่ะ ข้อ 3
ข้อ 3 ทดสอบทุกสิ่งและยึดมั่นในสิ่งที่ดี
เหมือนชาวเบโรอา
ใช่เลยครับ ต้องไม่เชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน แต่ให้ตรวจสอบเทียบกับพระคัมภีร์ 1 เทสะโลนิกา 5.21 แล้วก็ต้องรู้จักพิสูจน์วิญญาณต่างๆ ว่ามาจากพระเจ้าไหม 1 ยอห์น 4.1
ค่ะ ข้อ 4 คือ อยู่ในสามัคคีธรรมของคริสตจักรท้องถิ่น อันนี้ก็สำคัญนะคะ
สำคัญมากครับ การแยกตัวออกไปมันเสี่ยงต่อคำสอนแปลกๆ พระเจ้าออกแบบให้เราเติบโต หนุนใจ ตรวจสอบ แก้ไขกัน ในกายพระคริสต์คือคริสตจักร ฮีบรู 25
ข้อ 5 คือ รักษาท่าทีถ่อมใจและพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ
ครับ ความคิดที่ว่าฉันเท่านั้นที่ถูกนี้อันตรายมาก
ค่ะ
ต้องตระหนักว่าเราอาจจะเข้าใจผิดได้เสมอ ต้องพร้อมรับฟังคนอื่นด้วยใจถ่อมตามฟิลิปปี 2 ข้อ 3 ที่ให้เรานับถือคนอื่นดีกว่าตัว
และข้อสุดท้ายข้อ 6 คือ ตรวจสอบผลของคำสอนนั้น
ครับผม พระเยซูสอนให้ดูคนที่ผลของเขามัทธิว 7:16 ถึง 17
คำสอนที่ดีก็ควรนำไปสู่ผลของพระวิญญาณ
ถูกต้องครับ ควรนำไปสู่ความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน เมตตา ความดี สัตย์ซื่อ สุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน กาลาเทีย 5 22 23 ไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง ความแตกแยก ความกลัว หรือความสับสน
เป็นหลักการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยนำทางเนาะ ไม่ใช่ให้เราหวาดระแวงไปหมด แต่เพื่อให้เราเดินในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคง รอบคอบ โดยใช้ทั้งพระวจนะ ชุมชนผู้เชื่อ และก็การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้คุยกันลงรายละเอียดเยอะมากเลยวันนี้ ทั้งมุมมองที่สนับสนุน คัดค้าน การเชื่อมโยงความเชื่อคริสเตียนกับธรรมเนียมยิว รัฐอิสราเอล เหตุผลเบื้องหลังอิทธิพลของคริสเตียนไซโอนิสต์
ครับ
คำถามสำคัญจิพายที่อาจจะผุดขึ้นมาในใจของหลาย ๆ คนเลยก็คือ แล้วท่ามกลางความหลากหลายทางความคิดการตีความเหล่านี้เนี่ย อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดจริง ๆ ที่ผู้เชื่อควรจะยึดถือไว้คะ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ ผมว่านะบางทีท่ามกลางความซับซ้อนของหลักข้อเชื่อคำพยากรณ์อะไรต่างๆ นานาเนี่ย
ค่ะ
การกลับไปสู่คำถามที่มันเรียบง่าย แต่เป็นหัวใจที่สุด อาจจะเป็นเข็มทิศที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ
คำถามอะไรเหรอคะ
คำถามที่ว่าการเป็นผู้ติดตามพระเยซูในศตวรรษที่ 21 นี้ มีความหมายว่าอย่างไรสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนในวันนี้
อ๋อ
การใคร่ครวญคำถามนี้ ผมว่าอาจจะช่วยให้เรามองเห็นได้นะ ว่าอะไรคือแก่นแท้ของการดำเนินชีวิตตามแบบพระคริสต์ในโลกปัจจุบัน ที่เราควรจะให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด
เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับผม น่าจะลองไปคิดกันต่อดูครับ